ครับกลับมาช่วงสองรายการบอกเล่าเก้าสิบจากสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับในประเด็นนี้เราจะคุยกันในเรื่องของงานเสวนาแก้ปัญหาหนี้และ MOU ซึ่งจัดโดยสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทย
เป็นเป็นเรื่องดีๆต่อสังคมนะอาจารย์โรจน์เรื่องนี้
นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็อย่างที่ก่อนหน้านั้นเราได้เชิญท่านดรนะครับเพ็ญจันทร์ล้อสีทองประธานสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทยมาออกรายการของเรานะครับในเรื่องของแก้ปัญหาหนี้
ครับแล้วท่านก็ไปจัดเสวนา
ใช่แล้วก็เชิญสมาคมนะครับเข้ามาร่วม
ครับ
MOU ทำงานร่วมกัน
ที่ครับที่โรงแรมอลิซาเบธสะพานควายนะฮะ
ครับ ครับก็เมื่อที่ผ่านมาในวันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องคมชัยโรงแรมอลิซาเบธปฏิพัฒน์แขวงสามเสนในนะครับ
ครับ
เสวนาเรื่องของแนะนำวิธีแก้ปัญหาหนี้สินนะครับสำหรับผู้เสวนาในครั้งนี้ก็จะมีดังนี้นะครับอันดับแรกคือท่านดรเพ็ญจันทร์ล้อสีทองประธานสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทยท่านที่สองพันตำรวจเอกดรนิติพัฒน์วุฒิบุญยสิทธิ์ผู้กำกับงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีท่านที่สามดรชยันพิสิทธิ์สมานสวนนายกสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยท่านที่สี่นะครับก็คือดรเฉลิมพรเย็นเยือกรองคณบดีคณะนโยบายสาธารณศาสตร์วัฒนประสานศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตและผมดรโรจนศักดิ์แสงทัศวิไลนะครับเป็นพิธีกรดำเนินรายการนะครับ
ซึ่งก็มีบุคคลหลากหลายเข้ามาร่วมงานในวันนั้นนะครับมีบุคคลหลากหลายวงการหลากหลายอย่างเข้ามาฟังแล้วก็มาเสนอแนะข้อคิดเห็นทั้งแสดงข้อคิดเห็นซึ่งก็เป็นประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับผมถือว่าสมาสมาพันธ์สตรีทำความดีเพื่อประเทศไทยก็เป็นอีกองค์กรหนึ่งที่สมาคมเราก็สนับสนุนนะเพราะจะเกิดประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติถ้าทำได้ตามที่เจตนารมณ์ที่ดรเพ็ญจันทร์ล้อสีทองท่านท่านท่าน
ใช่
ตั้งนโยบายหรือตั้งแผนการดำเนินการไว้นะเพราะหนี้สินของประเทศไทยมันเหมือนที่บอกทุกคนเป็นหนี้เคยเป็นหนี้ฮะใครจะบอกว่าไม่เคยเป็นหนี้ก็มีน้อยบางทีก็เฮ้ยเพื่อนยืมสิบบาทหน่อยสมัยเรียนหนังสือ
ตราบใดที่คุณจะลงทุนคุณเป็นนักธุรกิจยังไงคุณก็ต้องกู้หนี้ยืมสินถูกไหมท่านนายก
ถูกครับเขาเรียกเป็นหนี้แต่น้อยจนมากหนี้จากเฮ้ยจะบอกเฮ้ยผมไม่เคยยืมหนี้ใครไม่ทีแบบบางที
ถูกไหม อ่า ยิ่งยิ่งสภาวะการเศรษฐกิจหลังโควิดผมบอกได้เลยว่าคนไม่เคยเป็นหนี้ก็จะเป็นหนี้เพราะสภาพเศรษฐกิจมันมีปัญหายิ่งมาเจอในสงครามรัสเซียยูเครนอีก
ใช่ครับ
นะครับประจวบเหมาะเข้าไป เจ๊กอักภาษาจีนนะฮะเจ๊กอัก
แค่แค่โควิดก็จะตายอยู่แล้วสงครามมาซ้ำอีกก็เริ่มซ้ำอีก
อ่า นะฮะ
โอ้โห
ครับผมแล้วก็ในในส่วนนี้เนี่ยเราผมขออนุญาตเพิ่มเติมในเรื่องของของพิธีลงนาม เอ็มโอยู
เออมีภาพนะ
ซึ่งจะมีหน่วยงานหลายหน่วยงานที่เข้าไปนะครับก็จะมีหน่วยงานที่
ครับ
MOU ดังนี้นะครับเดี๋ยวจากภาพที่ขึ้นไปเลยก็จะมีสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับก็ที่ได้เห็นแต่ภาพเนี่ยก็มีท่านดรเจริญวิสิทธิ์สมานสวนนายกสมาคมนะครับก็จะมีท่านพายัพยังปักศรีประธานคลัสเตอร์เกษตรแห่งประเทศไทยและสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนสาขาจังหวัดสมุทรปราการคือดรประภาจิตศรีสว่างพัฒนาแล้วผมเองอีกอีกหัวหนึ่งก็คือ ในสถาบันสยามพัฒนาธุรกิจที่ให้เรื่องของการช่วยเหลือผู้ประกอบการช่วยเหลือเรื่องของการปลดหนี้แนะแนวในการทำธุรกิจอย่างไรประสบความสำเร็จนะครับก็จะมีด้วยกันสี่ห้าองค์กรนะครับที่ร่วมในงานในครั้งนี้
ครับเดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโอสั้นๆเนาะ
นะครับ ครับ
ที่หลายๆท่านกล่าวในเสวนาในงาน
ครับก็จะมีหลายมุมมองที่ได้พูดถึงโดยเฉพาะทั้งท่านผู้กำกับหรือผู้การพันตำรวจเอกดรนิพัฒน์ก็พูดถึงในมุมมองในเรื่องของเทคนิคหรือเรื่องของการโกงในออนไลน์ถูกไหมฮะแล้วก็ตัวท่านนายกก็จะพูดถึงในเรื่องของสนับสนุนในการแก้หนี้ของท่านดรเพ็ญจันทร์
ครับ ครับ
ที่จริงก็อย่างที่บอกนะว่าปัญหาหนี้สินเนี่ยมันอยู่ที่หลายส่วนต้องช่วยกันถูกไหมนายก
ครับ
คือก็อย่างที่บอกบางทีรัฐเองบอกออกนโยบายมาแต่แบงก์ชาติเองก็ไม่สามารถที่ ดำเนินการได้อย่างเท่าที่ควรพอมาถึงแบงก์เอกชนที่ให้กู้ก็ปล่อยไม่ได้นะ
อืม ครับก็
ด้วยสภาพคล่อง
เขาเรียกว่านโยบายมาแต่แต่หางไม่ตามหัว
ดูนโยบายดูดี
นโยบายดีแต่หางไม่กระดิกตามไม่กระดิก
ใช่ นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นเป็นเรื่องใหญ่แล้วจริงๆในงานสัมมนาเราเราก็ยังมีบอกว่ามันยังไม่ได้จบแค่นี้
ครับ
เราต้องมีหน่วยงานในราชการหรือหน่วยงานเอกชนที่เกี่ยวข้องต้องมาร่วมร่วมกันเรื่องตรงนี้มันไม่ได้แก้ปัญหาได้วันสองวันนะท่านนายก
โอ้ก็ตามข่าวมาก็คือคนที่มาแก้ปัญหานี่ก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปหลายคนแล้ว <laughs> คิดเยอะ คิดเยอะจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตโลหิตแตกอะ
คือคือเป็นธรรมดาฮะเราจะเห็นว่าที่ผ่านมาพอสภาพเศรษฐกิจมาเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือฆ่าตัวตายยกครัว
อืม
ผูกคอตาย
อืม
เพราะว่าปัญหาหนี้สินมันไม่มีทางออกไง
ครับ
เมื่อประชาชนขาดสภาพคล่องผู้ประกอบการขาดสภาพคล่องผมถามว่าจะหยิบยืมที่ไหนอะท่านมันไม่ได้แล้วถูกไหม
อ่า ครับ
บัตรเครดิตก็รูดจนนกไม่มีขนแล้ว
อ่า
ถูกไหมจบหมดแล้วหนี้สินก็ก็จบหมดแล้วบ้านก็โดนยึด
ครับ อืม
รถก็โดนยึด
ครับ
ทางออกอย่างเดียวคือไปที่ไหนฮะการคิดสั้น ปัจจุบันนี้เราจะเห็นนะครับว่าในเรื่องของปัญหาที่เป็นกันใหญ่คือโรคอะไรฮะโรคความเครียด
ความเครียดเครียดจัดก็คิดฆ่าตัวตาย
ถูกไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้คงต้องฝากหน่วยงาน ราชการ โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยต้องลงมาช่วยเพราะว่าสถานการณ์ณตอนนี้มันไม่ง่ายทีเดียวนะไหนจะไปเจอเรื่องของสถานการณ์น้ำมันขึ้นโดยที่เราไม่รู้อีกว่ามันจะแพงไปถึงขนาดไหน
ครับ ใช่ฮะ
เพราะตอนนี้ก็เบนซินก็จะห้าสิบอยู่แล้วอ่ะ
ฮะ
ถูกไหมแล้วดีเซลดีเซลก็ขึ้นก๊าซก็ขึ้นดีใจเนี่ยที่เงินเดือนไม่ขึ้น
<laughs> ไม่ขึ้นอยู่เดียวเงินเดือนเงินเดือนลด
ผมดีใจนะเนี่ยเงินเดือนไม่ขึ้น
ไม่โดนลดดีแล้ว
ไอ้ที่ก็พูดผมก็แซวกันนะแต่ว่าทุกอย่างขึ้นหมดดีใจนะที่เงินเดือนไม่ขึ้นไม่งั้นตายหา
เออ
โอ้โหนี่ไม่จ่ายเออเข้าใจเข้าใจเปรียบเปรยนะ
ฮะ
สถานการณ์ตอนนี้เราเองก็ไม่รู้จะพูดยังไงท่านนายกมีอะไรจะเสริมเชิญครับ
ก็อย่างนี้แหละครับพออย่างสมาพันธ์สตรีทำความดีเพื่อทั่วประเทศไทยเปิดประเด็นนี้มาเราจึงเป็นเห็นแนวทางที่ที่ดีนะอย่างเจ้ารถกลายเป็นหนี้ไม่ใช่เอ่อก็จะคิดฆ่าตัวตายแล้วครับเอาชิ้นชิ้นสั้นๆชิ้นน้อยๆว่าเอ้ยไม่มีไม่หนีไม่จ่ายเอาเช่นนี้ไปก่อนเอ่อเพราะว่าเจ้าหนี้เราตายเจ้าหนี้เขาก็ไม่ได้ตังค์อะแต่ถ้าเราอยู่เขาก็มีสิทธิ์ได้ตังค์
อืม อ่าโอเคงั้นไปดูคลิปเลย
อ่าไปดูคลิปเลยฮะ
นะครับ ไม่มีไม่มีไม่จ่ายเป็นยังไงบ้างติดตามชมครับ
ฮะ
ครับรอบสองแล้วก็ฟัง ทางตัวแทนสมาพันธ์ เห็นชื่อแล้ว รู้สึก ภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นอีกสมาพันธ์หนึ่งที่ ที่ได้เห็นคุณ ได้ได้ได้ทำสิ่งนี้แล้วผมก็เชื่อว่า หลายหลายคนกำลัง เฝ้าติดตามอยู่ อย่างน้อยวันนี้ ผม ผมได้ เชิญ ผู้ติดตามมาสองท่านท่านที่ ท่านแรกก็คืออาจารย์พรวิชัยเนี่ยท่านท่านท่านอยู่ในทีมงานแก้แก้ปัญหาหนี้ครู นะครับ มามามาร่วมรับฟังว่า คือจริงๆแล้วผมไม่ได้ เชี่ยวชาญเรื่องนี้ทางอาจารย์ เชิญมาก็เป็นเกียรติแล้วก็อันที่สองก็ได้เข้ามารับรู้ปัญหาวันนี้เป็นครั้งแรกจริงๆที่ได้ ได้เปิดมุมมองอีกว่า มันมีองค์กรนี้ทำหน้าที่ตรงนี้อยู่นะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการที่จะเข้าไปเพื่อที่จะนำเสนอวิธีการในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรเช่นกัน เพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนเนี่ยจริงๆถ้าเรามาร่วมกันเนี่ยเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ สมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทย เรามีวัตถุประสงค์หนึ่งวัตถุประสงค์ อีกข้อหนึ่งก็คือเราเป็นศูนย์กลางในการประสานระหว่างสวัสดิการของภาครัฐและประชาชนให้ประชาชนสามารถเข้าถึงสวัสดิการของภาครัฐได้เต็มรูปแบบและสมบูรณ์แบบที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามองเห็นปัญหาและว่ามันอยู่ที่ไหน เราจะต้องนำเสนอในทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็น ดี เอส ไอ กอรมน ตำรวจ เอ่อ แล้วก็ในส่วนของมหาดไทย ในส่วนของ เอ่อ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงพม เรา เรามีทุกอย่างที่มันจะต้องเกี่ยวเนื่องกัน เราจะต้องเข้าไปคุยทุกภาคส่วน และเราเองได้ทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี และก็จะมีโอกาสเข้าพบในสัปดาห์หน้าที่เราประเมินการไว้ นั่นหมายความว่าเราก็จะนำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาของเรา และขอในการที่เราจะต้องได้รับความสะดวกจากท่านเช่นกัน ในเรื่องของหนี้นอกระบบเนี่ยมันสำคัญ แล้วในเรื่องของการขายฝากอีก ขายไปแล้วเนี่ย ในลักษณะของการขายฝากเนี่ยเป็นวิธีการที่ เอ่อผิดในเชิงนโยบายอย่างรุนแรง ขายอะไรของล้านหนึ่งไปขายสองแสนขายอะไรนี่มันขายลดราคาลดแลกแจกแถมขนาดนี้ก็ยังปล่อยให้กฎหมายแบบนี้มีอยู่ คือกฎหมายเอาเปรียบก็ปล่อยได้ด้วยมันไม่ใช่ เราจะต้องแก้ที่ระบบควบคู่กันไปกับการแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนเพื่อให้ปัญหามันหยุดจริงๆและในส่วนของรองประธานคุณคุณน้ำฝนพูดบอกว่า เอส เอ็ม อี ก็มีปัญหาเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนแต่กลับกลายเป็นว่าแหล่งเงินทุนแหล่งเงินกู้เข้าไม่ถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายภาคส่วนตรงนี้เนี่ยเราจะขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันนะคะ
ครับตอนนี้ก็จะผมจะเน้นๆไปในเรื่องของการที่ที่เราจะแก้ไขหนี้ตามแนวของดร เพ็ญจันทร์ฮะจริงๆแล้วสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยเราจัดตั้งมา ข้อบังคับที่หนึ่งคือรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ ซึ่งเราไม่ใช่เป็นแค่สำนักสื่อหรือสมาคมสื่อเฉยๆ นั่นแสดงว่าตอนตอนที่เราต่อสู้มหาไทยก็จะจดทะเบียนตัวนี้ได้ค่อนข้างสูงเขาไม่ยอมนะ เขาบอกคุณมีหน้าที่อะไรก็จะมีหน้าที่นี่แหละต่อสู้กันอยู่สี่ห้าเดือนถึงยอมยอม เสมือนหนึ่งเราก็เหมือนพนักงานสอบสวนนี่แหละถ้าเขาเขามาร้องเราแล้วเราไม่ทำตามแล้วก็ไปร้องหนึ่งห้าเจ็ดปลดเราอีก ครับฉะนั้นตัวนี้มันคือเป็นทั้งดาบ แล้วก็เป็นทั้งเอาอะไรมีดาบมาเชือดคอตัวเองแล้วเชือดคอคนอื่นนะฉะนั้นหน่วยงานเราจึงเป็นหน่วยงานหลักที่จะสนับสนุน สมาพันธ์สตรีทำความดีเพื่อประเทศไทยในการทำเรื่องนี้ คือเราต้องบางเรื่องเราต้องใช้กฎหมายและกฎหมู่เข้าไปจัดการฮะ หาช่องว่าง คือกฎหมายนะร้องเรียนผมปุ๊บผมประสานงานร้องเรียนแล้วหน่วยงานใดที่ไม่ดำเนินการร้องหนึ่งห้าเจ็ดอย่างเดียวเลย เอาเล่นหนึ่งห้าเจ็ดอย่างเดียวนะตายให้ตายหมู่ไปเลย ซึ่งเวลาเอ่อผมได้รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์เรื่องหนี้สินอ่ะโอ้ เดือนเดือนหนึ่งเยอะฮะทั้งที่ตัวเองก็เป็นหนี้อยู่แต่ก็ต้องมารับเรื่อง แต่นั่นคือหน้าที่ครับ ทีนี้ ผมก็ใช้ลูกนี้แล้วไม่ว่าเรื่องร้องเรียนต่างๆมาผมก็ หันไปหันมาผมก็พลิกมาใส่หนึ่งห้าเจ็ดนี่แหละหน่วยงานใดที่ แม้แต่ผู้ว่าราชการจังหวัดหลายผมว่าหลายหลายจังหวัดก็อาจจะชอบพอหลายจังหวัดที่เกลียดชนะผมผู้การหลายจังหวัดที่เกลียดชนะผม เพราะเมื่อมีเรื่องร้องเรียนมาผมจะเขียนไปเลย ตามมาตรามาตรานี้เขาทำแบบนี้ถ้าไม่รับการแก้ภายในสิบห้าวันต้องตอบกลับมาสมาคมถ้าไม่ตอบผม ผมยื่นต่อปปช ผมยื่นต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลย หนังสือเรียนไปอะไรที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเรียนไปยังผู้ผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อให้เรื่องนี้ได้รับการแก้ไขจริงจังไม่ใช่รับจดหมายร้องเรียนแล้วไปอ่านไม่ได้แล้วเราก็มีหน้าที่ทำให้สุดฉะนั้นมันสามารถมาผนวกของดร เพ็ญจันทร์ได้ ได้อย่างดีฮะในการสนับสนุนนะนี่คือดาบเล่มหนึ่งที่เรามีในมือฮะ
ครับได้ชมคลิปแล้วก็หลายๆอรรถรสนะฮะท่านนายก
ครับก็จะเป็นหลายๆมุมมอง
รวมทั้งประสบการณ์ด้วยนะว่า
ครับมุมมองประสบการณ์ที่จะมาช่วยกัน
ว่าบางคนเนี่ยล้มแล้วสู้เว้ย
ครับ
ถ้าไม่สู้ก็ตายนะฮะชั่วโมงนี้
ฮะ
แต่สู้เว้ยเอาเลยไปสู้อะท่านนายก
ไม่จริงจริงๆแล้วการเป็นหนี้คนที่มีพื้นฐานอย่างผมเนี่ย
ครับ
จะสู้ได้ แต่ถ้าคนบนพื้นฐานที่สุขสบายมาก่อนจะสู้ไม่ค่อยได้
คือ
ง่าย
คือสถานการณ์อย่างที่เราได้ชม วิดีโอของการสัมมนาเนี่ย คือบางอย่างเนี่ยมันต้องรู้วิธีการ หลบหลักนะ
ครับ
คือไม่ใช่ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายไม่ใช่อย่างนั้นจริงบางทีมันก็ต้องหลบมั่งนะ
ครับไม่มีไม่หนีไม่จ่ายใช่ถูกเออแล้วก็
ถูกไหม เพราะว่า
ไม่ใช่ว่าเราจะไม่จ่ายแต่เรารอจะจ่าย
เพราะในกระบวนการไปไปคุยกันในกระบวนการในชั้นศาลไกล่เกลี่ยผมถามว่าคุณไม่มีรายได้คุณจะอะไรไปไกล่เกลี่ย
อืม
ท่านนายกถูกไหม
ถูกฮะ
เพราะมันได้แต่ทำสัญญาเงินไม่มีมันก็ต้อง
อืม
มันก็ต้องกลับอีดอกเดิมอ่ะเพราะในเมื่อตัวรายได้มันไม่สร้างงานสร้างรายได้
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็อย่างผมบอกว่าผมในฐานะผู้อำนวยการสถาบันสยามพัฒนาธุรกิจเนี่ยผมมองว่ามันต้องมีการสร้างรายได้ สร้างงานสร้างรายได้มันถึงจะ
คือ
คนมีกำลัง
อีกอย่างนะเพื่อจะให้ประชาชนสบายใจได้รัฐบาลนี้ผมอยากให้รัฐบาลที่กลับไปคิดว่า ทำไงให้ชะลอหนี้ ให้กับใครที่เป็นหนี้ยังไม่มีโครงการไหนเกิดขึ้นเป็นหนี้
มันมีโครง
ผมทำแล้วแต่ก็
มันมีโครงการนะชะลอหนี้พักหนี้แต่ดอกเบี้ยวิ่ง
ทำแบบแบบแป๊บแป๊บ ดอกเบี้ยมันวิ่งฉะนั้นต้องต้องหาสร้างสนิทให้ได้สักสองปีให้เขามีงานทำ
ซึ่งมันไม่ใช่อ่ะ เออที่
อย่างทุกคนตกงานกันหมดอ่ะจะเอาที่ไหนมาใช้
ถ้าเห็นเมืองนอกนะเมืองนอกนี่เขาเขาให้เงินเป็นก้อนเลยนะ
อืม
ถูกไหมให้เงินไปจุนเจือไปทำอะไรถูกไหม
อืม อ่า
แต่ของเราไม่ใช่บอกเอาพักหนี้ได้คุณเข้ากระบวนการพักหนี้ได้แต่ขอโทษดอกเบี้ยตามมาเองนะฮะ
อ่ามันก็ไม่มีส่งทีไม่
เพียงแค่ขยายระยะเวลา
อืม
จากเดิมคุณผ่อนสิบห้าปีก็เป็นยี่สิบปีแต่ดอกมันก็ยังวิ่งอยู่นะฮะ
ครับ ครับ
แล้วถามว่ามาตรการการแก้ไขตรงไหน
ครับ
ตรงนี้ ไม่ไม่เส้นสมองแตก ก็รอดแล้ว
ใช่ครับ
ถูกไหม
อ่ะก็เป็นเรื่องดีๆที่เราพร้อมสนับสนุนสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทยฮะอาจารย์โรจน์ครับ
ครับผมก็เดี๋ยวช่วงที่สามของอ่าทางรายการบอกเล่าเก้าสิบเราก็จะคงมีเรื่องของทางสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยร่วมงานกับพิธี
ครับงานใหญ่พิธีใหญ่ครับ
บรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรตินะครับถวายเนื่องในวโรกาสวันคล้ายพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีร่วมกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับท่าน
นะครับ ซึ่งงานนี้จัดที่วัดคงคารามเดี๋ยวเราช่วงสามมาฟังรายละเอียดพูดคุยกันอีกทีนะครับพักเบรกสักครู่ครับ
ครับ